คะ สวยไหมคะ สวัสดีทุกคน เที่ยงมาพามาชมเขาที่บ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านผู้บ่านี่ค่ะ ที่ม้าอยู่นะคะ แล้วก็เป็นภูเขาตรงนั้นเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ Ce cheval. Oh, attention, électrique là. C'est ça. ใต้นี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ เขาอย่างนี้ ไม่มีวิดีโอเลยค่ะ ก็จะทำไงตอนนี้ทำงาน ซูซี่ เดี๋ยวไปเก็บผักอีกอะจ้ะ ห้อยกากน่ะนะ C'est bien. Il y a beaucoup sauce, non? Beaucoup sauce. C'est sous. Les, ils coupent sauce. C'est quoi? Les coupes fait quoi?
Bon.
Ouais. Salade, salade comme ça, non? Ou les salades les โอ้ยชวาลาปอจะเบี้ยงปอฟอรี่ปอปลองสลัดจ้ะ C'est super bien เนี่ยกะกะเอาวงจ่อยใช้เชคำซาน้องมองตานี่ค่ะขี้วัวค่ะ ขี้หมาค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแต่ก่อนเที่ยงเก็บอย่างนี้แหละไปปลูกผักค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยบอกวงจ่อยใช้เชคำซาหนูปักตีละบ้าอุ้ยมาละพากันเดินเล่นค่ะ ปักตีละบ้าไปทางนี้ที่มา คิดถึงเลยเก็บผัก ตอนนั้นเก็บมะเขือเทศไปขายโอ้ยเก็บปลูกมะเขือเทศกินค่ะดอกอะไรก็ไม่รู้ Comment s'appelle là? Jaune comme ça, fleur, chérie. อ่ะไม่รู้อ๋อดอกไม่รู้ <laughs> ดอกไม่รู้ <laughs> Ça c'est des sons montagne. Ouais. C'est bien ça. Ça c'est nature. Il y a beaucoup de cheval, non? Je connais les cheval partout là. ดอกอะไรก็ไม่รู้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ นี่ อันนี้อะไรนะ Comment s'appelle, chérie? Les manches ça. Comme salade. Oui. ดีเลยมอง comme salade, c'est super bon là. เลยเลยเลยปิกแก้ปื้อ Comment s'appelle, c'est pas นี่ค่ะ เป็นสลัดได้นะคะ เขาเรียกอะไรไม่รู้เป็นน้ำหนามนี่ค่ะ นี่ค่ะ ฮะ ชีเกียเลยไอ้ดอกไม้ ดอกสีม่วงสวยสวยมากค่ะ เห็นไหมเดินชมสวนชมป่า ตอนนี้เที่ยงพามาดูสวนชมป่าหมาอยู่ ก็ซาซิตู ปอปีเปียปื้อ อย่าป้าชวาเลยปักตีเชลุยเนาะ เลยกลัวเลยเฟลอเนาะ อุ้ย <coughs> กำลังจะเป็นละบลอละ เฟลอละ ละละ <coughs> ละ ดอกไม้สีขาวนะ <coughs> สวยมาก ล่ะ จุลี <coughs> จุลี ค่ะโอเค เจอกันโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย กับดอกไม้สวยๆนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจค่ะ